สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเอ้ว่าดีค่ะ vlog นี้นะคะ จะพาไปทำสวยเพราะวันนี้แบบเป็นวันว่างๆของเราเนาะก็พาเลล่าไปด้วยเลล่าค่ะเราจะไปไหนกันคะ
ทิ้งข้าง
อ๋อวันนี้เราจะไปเซ็นทรัลกันนะคะ ก็จะไปทำสวยแถวบ้าน อ๋อไปเซ็นทรัลค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ใกล้บ้านเราที่สุดไปกันเลยค่ะ เลล่าเราจะไปไหนกันนะคะ
อยากมา
ฮะ
ทิ้งข้าง
ที่ไหนกันแน่
ทิ้งข้าง
<laughs> ตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะที่ที่เราจะมาทำสวยกันค่ะกังนัมคลินิกค่ะ เป็นสาขาใกล้บ้านเนี่ยเลยเหรอว่าสะดวกมากๆเลย ก็จะมาแชร์เคล็ดลับค่ะว่าเฮ้ยทำยังไงให้ตัวเนียนผิวเนียน ซึ่งแม่ก็แนะนำเพื่อนหลาย ๆ คนเวลาแบบเขามาถามว่าเฮ้ยทำไมแบบผิวเนียนจังนี่เลยค่ะเคล็ดลับนางฟ้าด้วยก็คือเลเซอร์ขนทั้งตัวเอ๊ก็จะทำเลเซอร์ขนอยู่แล้วนะคะ แต่ก็จะมีแบบว่ามาย้ำบ้างตอนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไรๆมันเริ่มขึ้น แต่แบบพอทำไปนานๆไปอะรู้สึกเลยว่าขนไม่ค่อยขึ้นแล้ว แบบขึ้นน้อยลงมากเลย ก็แบบว่ามา maintain เอาแล้วก็การที่เราแบบเลเซอร์ขนนะสำหรับเอ้นะ รู้สึกว่าผิวเนียนขึ้นช่วยทำให้ผิวใสขึ้นด้วย แล้วก็เวลาเราทาครีมบำรุงอะไรเงี้ยรู้สึกเลยว่ามันไม่ติดขนอะเนียนไปเลยอันนี้ก็คือแบบ happy มากเป็นสิ่งที่แบบทำมาตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนการเลเซอร์ขนเป็นยังไงตามมาค่ะ เดี๋ยวจะทำขนรักแร้ก่อนนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าสำคัญมากเพราะยังไม่ถอนเลย เลเซอร์เท่านั้นค่ะ
ถอดมันไม่ดีนะ
ใช่ถอนแบบเป็นตอฉันเคยแบบว่าใช้แหนบอะถอนใช่ป่ะสรุปอะถอนเส้นเดียวอะเส้นที่เคยถอนไปอะมันกลายเป็นแบบเส้นแข็งๆเพราะการถอนนี่แหละพอเราแบบว่าโตขึ้นใช่ป่ะเราก็มีเงินมาเลเซอร์ ขนในที่มันแข็งๆอะขนมันบางลงแล้วมันแบบไม่ค่อยขึ้นคือมันช่วยได้มากจริงๆแล้วเลเซอร์ขนที่แบบชอบที่สุดอะก็คือเป็นตัว YAG นะคะอันนี้ชื่อเครื่องอะไรนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Long Pulse Nd:YAG Laser ค่ะ
เครื่องที่แบบว่าทำขนแล้วขนไม่ค่อยขึ้นอุ้ยงั้นวันนี้แบบว่าเลเซอร์ขน จริง
ได้จะรีวิวตรงไหนบอกได้เลย
เพราะว่าเคยไปเลเซอร์ IPL แล้วรู้สึกว่าตรงไอ้เนี่ยค่ะที่เลเซอร์ไปอ่ะขนไม่รู้ว่าเป็นเพราะแพ้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเลเซอร์ไปแล้วขนมันแบบมันคุดพอมันจะขึ้นใหม่อ่ะมันคันมากคันแล้วเหมือนเป็นตุ่มสิวก็เลยรู้สึกว่าไม่แพ้ก็รู้สึกมันไม่ดีเท่าแยก
ว่าเครื่องตัวนี้ใช่ไหมคือ YAG แน่นอน100%เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง
ค่ะ
Long Pulse Nd:YAG Laser นี่ก็จะเน้นในเรื่องของพวกขนได้ทั้งตัวเลยค่ะไม่ว่าจะคิ้วขนหน้าขนหนวดขนรักแร้ค่ะเลเซอร์ทั้งแขนนะคะหรือว่า
ตัว
Brazilian นั่นเองก็ตัวนี้เป็นนำเข้าจากประเทศอิตาลีเนาะราคาไม่ใช่น้อยๆนั้นก็คือ
ค่ะ
2.5 ล้านบาท
เครื่องละ 2.5 ล้านบาท เพราะว่าอันนี้ก็มาหลายรอบแล้วนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมาแนะนำแล้วใกล้บ้านด้วยแล้วราคาคือแบบว่าถูกมากสมเหตุสมผลที่สุด
อ่ะฮะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนแขนขนขา บางคนแบบว่าเฮ้ยมันรูปแบบผิวเนียนจังเลยทำไมแบบ ทาครีมแล้วแบบไม่เป็นคราบไม่ติดขนเลยนะคะ ก็เลเซอร์ทั้งตัวค่ะช่วยได้ ไปค่ะบริเวณขนที่เยอะที่สุด <laughs> แต่มันก็เหลือน้อยมากแล้วนะ นั่นก็คือบิกินี่ค่ะ จะมารีวิวหลังเสร็จแล้วว่าเจ็บไหม ถามความต่างไว้อะก็สงสัยมานานแล้วว่าเอ้ยทำไมเราทำแบบ IPL แล้วเรารู้สึกว่าขนมันคุดมันเหมือนมีตุ่มๆมันเหมือนเป็นสิวอะโอ้โหแล้วแบบเจ็บมาก
อาการคุดการอักเสบของสิวอะฮะ คือต้องบอกก่อนค่ะว่าณปัจจุบันเนาะเครื่อง Long Pulse IPL Laser เนี่ยเป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้ค่ะมันยิงไปเพื่อในเรื่องของการชะลอหน้าขนถ้าลูกค้าที่มีปัญหาขนเส้นหนานะคะมันก็จะเกิดในเรื่องของการอักเสบหรือปัญหาขนคุดที่ลูกค้าเป็นได้
เจ็บ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราเป็นตัวนี้ตัวเครื่อง Long Pulse ของเราเนี่ยสามารถยิงลึกได้ถึงรากถึงโคนเลยก็คือมันสามารถทำให้ตัวขนลูกค้าเนี่ยหายไปได้เลยอย่างชัดเจนแล้วก็ถาวร
ใช่ เพราะไอ้ทำบิกินี่อ่ะก็คือจากที่แบบมันเยอะอะเราจะเห็นระดับเลยว่า
อือหือ
มันค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
น้อยลง
อันนี้ก็ประมาณครั้งที่4คือแทบจะไม่มีแล้วอ่ะเมื่อกี้เลเซอร์ไป3นาที
ไม่มี เร็วมากแป๊บเดียว
แต่ก็ยังเหลือน้อยยังไงก็จะเลเซอร์จนกว่าแบบจะบางที่สุดค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ใครที่นึกถึงเลเซอร์ขนนะคะต้องนึกถึงกังนัมคลินิกค่ะกังนัมคลินิกยืนหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนมาตามกันได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะสรุปแล้วก็คือแทบไม่เจ็บเลยยิ่งขนบิกินี่อ่ะไอ้ก็พอมีขนอยู่บ้างแบบรักแร้อะไรเงี้ยคือเราแบบ clean ออกไปหมดแล้วใช่ปะคือไม่เจ็บแล้วเขาก็จะมีเครื่องเป่าลมเย็นนะคะซึ่งมันช่วยได้เยอะมากๆเลยแล้วก็ไอ้อะแนะนำนะว่าแยกอะสำหรับไอ้อะโอเคกว่าเพราะไอ้เคยทำในแบบอื่นแล้วอะมันสู้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมาแนะนำสิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดราคาน่ารักสมเหตุสมผลนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ add ไลน์ไปปรึกษานะคะก็จะได้รับเลเซอร์รักแร้ฟรี1ครั้งเลยค่ะมูลค่า699 บาทแต่จริงๆแค่มูลค่า699 บาทก็โคตรถูกแล้วอะ
ใช่
แล้วแบบตัวเครื่องแบบ2.5 ล้าน
อืม
มันแบบคุ้มมากจริงๆแต่ว่าสาขาจริงๆอะเขามีทั้งหมด24สาขานะคะก็ลองเช็คดูใกล้บ้านมีทั้งที่เดอะมอลล์เซ็นทรัลแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีด้วยค่ะวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจทำสวยแล้วค่ะเดี๋ยวไปรับลูกแล้วนะคะลูกไปเล่นของเล่นรออยู่ก็ครั้งหน้านะคะจะพาไปทำสวยอะไรฝากติดตามด้วยนะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย